สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ อ่า วันนี้นะคะ วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะ เราก็จะมาดูอ่าผลสรุปของวันที่ สิบเอ็ด กันก่อนนะคะ อ่า วันนี้อาจจะลงให้ช้าหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋าน้องหวึงก็เพิ่งกลับมาจาก ต่างจังหวัดนะ อ่า มาดูนอยเฉพาะกิจนะคะ ออกหกหนึ่งสี่นะคะ หนึ่งสี่น้องหวึงก็หลุดไปเนาะ น้องหวึงมีหนึ่งห้าออกหนึ่งสี่พี่น้องเอ้ย ล่างหนึ่งเก้าก็หลุดไปเช่นกันนะคะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งมาข้างหน้าไม่ได้บอกให้ตัดเนาะ พี่น้องจ๋าเสียดายนะคะ อ่า แล้วก็พิเศษพิเศษนะคะ หนึ่งแปดเจ็ด หลุดไปเช่นกันนะคะ ล่างสองหกนะคะ อ่า แล้วก็ปกติออกเก้าสองห้า เก้าสองห้าน้องหึงก็หลุดไปนะคะ ส่วนอันนี้มาสองเด้งเลยเนาะ แปดเจ็ดก็หลุดไปเช่นกันนะคะ ส่วน วี พี บน ศูนย์สองเจ็ด ดูน้องบึงวันนี้ ไม่มาเลยพี่น้องจ๋า อ่า สี่สาม สี่สาม มา วี ไอ พี ล่างนะคะ วี ไอ พี ล่างเข้า สี่สาม ชุดกันตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับชุดโค้งสุดท้ายเนาะ ยังไงก็ฝากตามต่อกันของวันที่ สิบสอง ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าของวันที่ สิบสอง นะคะ อ่า ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่า แนวทางตัวเลขนะคะ พี่น้องจ๋ามีเข้ามีหลุดนะคะ ปะปนกันไปเนาะ อ่า ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ นำไปพิจารณาดูก่อนเนาะ อ่า ถ้าถูกใจโดนใจค่อยตามนะคะ อ่า สำหรับตัวเน้นของวันนี้นะคะ อ่า ตัวเน้นนะคะ ก็จะมี สองศูนย์ สองเจ็ด หนึ่งแปด แปดสาม นะคะ อ่า ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี หนึ่งสี่ สี่ศูนย์ เก้าสอง กลับหัวเป็น หกสอง ด้วยเด้อพี่น้องจ๋า หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ อ่า แล้วก็มาดูชุดสามตัวนะคะ สามตัวก็จะมี สี่สองเจ็ด หก แปด สาม เก้า สอง ศูนย์ นะคะ พี่น้องจ๋าอ่ะ เดี๋ยวน้องหวึงเขียนอ่าหกสองไว้ให้เนาะถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ อันนี้เป็นหกสองด้วยนะคะพี่น้องจ๋า อ่ามีการเบิ้ลการเบิ้ลหน่อยนะคะพี่น้องจ๋าขอการเบิ้ลสองคู่นะคะ ใส่ตรงไหนดีเนาะ การเบิ้ลใส่ตรงนี้นะคะหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดนะคะ อ่าการเบิ้ลนะคะ อ่า ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะพี่น้องจ๋าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋า อ่าถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะสุดท้ายนี้น้องหมึงก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ